และวิเคราะห์เนื้อเยื่อชั้นในสุด ทั้งหมดต้องทำให้เสร็จภายในเวลา 15 นาทีนับจากนี้
Feeling that people around.
ฉันรู้สึกว่าผู้คนรอบตัวฉันตื่นเต้นกันมากค่ะ ละดีมากเลย
Okay, I missed.
ดีดีดีต้องทำไม่ให้เห็นรอยนะคะ
I
ฉันขอโทษนะดอนเซย่า
I'm very sorry, don't.
ฉันกำลังจะ เจาะลงไป
So here is
เราจะใช้ช่องเดิมค่ะ
I to try
พยายามที่จะเจาะเข้ากล้ามเนื้อภายใต้ชั้นไขมันนะคะ
fat because
เพราะว่าแน่นอนที่สุดค่ะ ชั้นไขมันไม่มี DNA สักนิดเดียว ทั้งหมดนี่ใช้ในการวิเคราะห์ยีนพันธุกรรมค่ะ
Sí. Muy bien.
น้ำมูกของเด็กสาวเป็นเบาะแสบอกให้รู้ว่า การเดินทางทุรกันดารอันยาวนาน อาจส่งผลต่อร่างกายของเธอก็ได้ และก่อให้เกิดภาวะติดเชื้ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จริงผลจากซีทีสแกนชี้ว่าเธอป่วยด้วยอาการไซนัสอักเสบ และภาวะติดเชื้อที่บริเวณปอดของเธอ
Me
แต่เมเดนอาจจะเจ็บป่วยจากอย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ครั้งสุดท้ายที่คอเท่าตรวจสอบ เธอพบแผลผุพองบริเวณขาของเด็กอายุ 15 วันนี้เธอจัดการเก็บตัวอย่างของเชื้อที่ก่อให้เกิดโรค อย่างเช่นแบคทีเรียหรือไวรัส
It's a very
แผลลึกมากเลยนะคะ
It's gonna be
ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะท้าทายมาก ถ้าจะทำการชันสูตรพลิกศพมันน่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่เป็นไปได้ค่ะ เกี่ยวกับชนิดของโรคต่างๆ
คอเท่าค้นพบบาดแผลซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับศัตรูที่มองไม่เห็น นั่นก็คือแมลงทะเลทราย
You get leishmaniasis.
เป็นโรคลิชมาเนซิสซึ่งเป็นโรคในเขตร้อนชื้นจากแมลงทะเลทรายกัด มันอาจจะเกิดขึ้นกับดอนเซย่าก็ได้ ระหว่างการเดินทางอันยาวนาน
Can already
เราสามารถจะบอกได้ว่ามันจะมีช่วงเวลาฟักไข่นานหลายสัปดาห์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเดือน ถ้าเกิดแผลใหญ่ขนาดนั้น
7 minutes.
7 นาทีนะคะ ได้
7 minutes to go.
7 นาทีค่ะ เราทำได้ดีมากนะ นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
If you look at the mouth,
ถ้าดูที่ปากของเมเดนจะสังเกตเห็นว่าบางส่วนมีสีดำคล้ำ เกือบจะเรียกได้ว่าเธอแต่งหน้าไม่ถูกวิธีหรือว่าไม่เข้าท่านั่นนะคะ ก็มันน่าจะเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีร่องรอยของเหล้าชิชา หรือว่าถ้าเผื่อจะนั่นก็อาจจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเหล้าชิชา เราอาจจะ รู้ว่า เมเดนอาจจะเป็นลม หรือว่าหมดสติไป อันเนื่องมาจากการดื่มแอลกอฮอล์และถ้าเราเป็นลมที่ระดับความสูง 6,000 เมตร เหนือน้ำทะเล เราจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก
Muchas gracias.
ดีมากค่ะดีมากขอบคุณมากเลย
คอเท่าต้องรีบทำงาน เวลาของเธอกับเมเดนเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
3 นาทีนะคะเร็วเข้าเร็วเลย ขออีกรูปหนึ่งที่แขนของเธอนะคะ
Okay.
เอาละค่ะกล้องถ่ายภาพของฉันแน่นอนมาทำงานยากลำบากในอุณหภูมิแบบนี้ ขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่ฉันอยู่ห่างจากใบหน้าของเธอแค่5 เซนติเมตรเท่านั้นจ้องไปที่ดวงตาของเธอและนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่สุดมหัศจรรย์
It was
มันรู้สึกอะไรบางอย่างที่ฉันอธิบายไม่ได้เลยค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่านี่ฉันรู้จักเธอนะฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันรู้จักเธอแน่ๆ ดีดีดีดอนเซย่าขอบคุณมากขอบคุณนะคะ
ทีมงานรู้สึกโล่งใจที่นำตัวเมเดนกลับคืนสู่สภาพแวดล้อมไนโตรเจนสูง เด็กสาวอายุ 15 ปี ผู้มีส่วนร่วมเขียนบันทึกชีวประวัติของตัวเธอเอง เด็กน้อยอ่อนเยาว์ที่สุดยังต้องเปิดเผยบทสุดท้ายต่อไป ลองจินตนาการถึงการนำตัวเด็กทั้ง3ซึ่งมีอายุต่ำกว่า 16 เดินทางไกล 1,000 ไมล์ จบลงที่การไต่เขา ปีนยอดเขาสูงสุดของภูเขาไฟที่ 22,000 ฟุต คุณจะทำอย่างไร อย่างเช่นชาวอินคา น่าจะต้องมีการวางแผนครั้งใหญ่ทั้งรูปแบบและวิธีการ
สิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับอาณาจักรอินคาก็คือ พวกเขามีระบบเส้นทางสัญจรที่ไม่มีใครที่จะเทียบได้ในสมัยโบราณ
ระหว่างเส้นทางมีสถานีและบ้านพักรับรองทุกๆ 15 ถึง 30 ไมล์ ไม่ต้องคำนึงถึงเส้นทาง พวกเขาจะแวะมาหยุดพักตามจุดเหล่านี้ ที่นี่เขาจะได้กักตุนเสบียงอาหารใหม่ เปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม และถามเส้นทางจากคนในท้อง
เป็นระบบที่มีการวางแผนจัดเตรียมเป็นอย่างดีครับจนกระทั่งพวกเขาสามารถเดินทางไปถึงภูเขาในยูยายาโกได้
ระหว่างเส้นทาง 400 ไมล์ พวกเขาจะต้องเผชิญกับทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดบนโลก อาทาคามา พื้นที่บางแห่งมีฝนตกเพียงแค่ 2-4 ครั้งเท่านั้นในรอบศตวรรษ อีก 450 ไมล์พวกเขาต้องข้ามผืนทรายและทะเลเกลือ อะไรคือสิ่งผลักดันให้คณะเดินทางข้ามผ่านทะเลทรายนี้ไป และมุ่งไปสู่ภูเขาไฟที่สูงลิบลิ่ว ดินแดนทางใต้สุดของอาณาจักรอินคา คำถามข้อนี้ยังคงฝังใจโจฮันไรฮาร์ดมาเป็นเวลานานหลายปี
ทฤษฎีข้อหนึ่งอาจจะอธิบายถึงการบูชายัญได้ก็คือภาวะแห้งแล้งอย่างหนักนั่นเอง เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ซ่อนอยู่สำหรับการถวายตัวแบบนี้ มันก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่มียอดเขาปกคลุมไปด้วยหิมะในภูมิภาคนั้น แถมยังมีขนาดใหญ่ที่สุดอีกด้วย พวกเขามองเห็นมันคือตัวควบคุมสภาพภูมิอากาศเหมือนกับการร้องขอพวกเขาให้ส่งเมฆหมอกและสายฝนลงมาเพื่อเพาะพันธุ์
เราจะรู้ได้หรือไม่ว่าเด็กจะรู้สึกอย่างไร เมื่อใกล้ถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายสู่ความตายเพื่อคนทั้งหลาย
เด็กทุกคนว่าจะเป็นโอกาสพิเศษอะไรก็ตามจะต้องมีความรู้สึกกลัวกับสิ่งที่ไม่รู้
ผลเอ็กซเรย์ฟันแสดงถึงความรู้สึกของเด็กอายุน้อยทั้งสอง ที่มีต่อชะตากรรม ทันตแพทย์ฟาคุนโด อาไรอัส เป็นคนหนึ่งในคนแรกๆที่ศึกษาผลเอ็กซเรย์ของเด็ก เขาเห็นร่องรอยหลักฐานซึ่งเด็กเล็กทั้งสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กหญิง มีรอยกดบิ่นอย่างหนักบริเวณแนวซี่ฟัน อาจจะเกิดจากการขบฟัน
ผมเชื่อว่าเด็กๆ โดยเฉพาะกับคนที่มีอายุน้อยที่สุดสองคน มีความเครียดได้ครับ เพราะพวกเขา รู้ถึงชะตากรรมของตัวเอง รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน และก็รู้ด้วยว่า กำลังเข้าไปสู่พิธีบูชายัญ
หลังจากเสร็จงานกับเมเดน อุณหภูมิห้องทดลองก็เริ่มจะไต่สูงอย่างน่ากลัวอีกครั้ง ภายในเวลา 40 นาทีเท่านั้น เกือบจะไม่พอเพียงให้คอเทลตรวจร่างเด็กที่ 3 และร่างสุดท้ายของยูยายาโก
เธอทำท่านี้ซึ่งทำให้คนมีปฏิกิริยาในแบบที่ผูกพันรักใคร่มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเธอเงยหน้าขึ้นเผยอปากออกนิดหน่อย มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังสูดลมหายใจเฮือกสุดท้าย หรือว่ามองภาพบนโลกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะลาจาก
พวกเขาเรียกเด็ก6 ขวบว่าลานินญาเดลราโยหรือเด็กที่ถูกฟ้าผ่า
ลานินญาเดราโยไม่เกรียมจากตรงนี้เพราะว่า เธอถูกแสงฟ้าผ่านะคะ ตรงนี้ค่ะ
ภายหลังฟ้าผ่าลงมาที่สุสานซึ่งเธอถูกฝังอยู่ ลึกลงไปในพื้นดินมากกว่า4 ฟุต บางทีอาจจะเกิดจากแผ่นเงินที่ใช้ในพิธีกรรมที่เธอสวมใส่อยู่บนศีรษะ
แสงฟ้าผ่าน่าจะต้องมาจากทางด้านซ้ายของเธอนะคะแล้วก็ผ่านบริเวณใบหน้าเข้าสู่ร่างกายของเธอมาที่กระดูกสันอกตรงนี้แล้วก็ออกมาทางบริเวณใต้โครงกระดูกชิ้นสุดท้ายตรงนี้ค่ะนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม รูปร่างลักษณะของเธอจึงมีสีดำคล้ำกว่าร่างอื่นๆเพราะว่ามันไหม้เกรียมไปหมด